สวัสดีครับ อยู่กับผม Ham Thachaphol นะครับ วันนี้กำลังจะออกไปอัดพอดแคสต์นะครับ ที่ออฟฟิศของ Mission เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไม่ได้มองจอนะ เพื่อความปลอดภัย <laughs> เอาจริงๆไม่ได้ออกจากบ้านนานมากเลยนะครับเนี่ย ก็เรียกว่าตั้งแต่ตอน เอ่อ โควิดเวฟสาม ก็ไม่ได้ออกเลยครับ อืม ดูสิ แบบ ต้องล้างกระจกหน่อยแล้วครับ อันนี้ก็จะออกจาก โรงจอดรถนะครับ โอ้ ก็เชื่อว่าวันนี้ รถไม่น่าจะติดเท่าไหร่นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องรถติดในเมืองไทยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ไม่รู้จะบ่นยังไงเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่เราเจอกันมาตั้งแต่เรายังเด็กนะครับ จนกระทั่งโตขึ้นมาเนี่ย รถติดกับกรุงเทพนี่ก็เป็นอะไรที่มันคู่กันตลอดเวลาจริงๆ แต่ว่าจริงๆผมเคย เอ่อทำคล้ายๆเป็นพอดแคสต์ของตัวเองมันนานมากแล้วครับ แล้วก็เขียนออกมาเป็นคล้ายๆบทความว่า เอ้ย ในเมื่อ เราไม่สามารถที่จะไป แก้ปัญหารถติดได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราก็เป็นแค่หนึ่งในบุคคลตัวเล็กๆ เอา เอาจริงๆเราช่วยได้ครับ เราช่วยในการที่จะพยายาม เอ่อ ไปไหนด้วยรถสาธารณะบ้าง หรือว่าถ้าเกิดจะไปไหนกับใครในสถานที่ที่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามแบบไม่ได้ใช้รถ เอ่อ หลายคันใช่ไหมครับ ก็ไปด้วยกันนี่แหละ ซึ่งมันเอาจริงๆมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วรถสาธารณะตอนนี้คือด้วยสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย เราก็เลี่ยงได้ส่วนมากก็จะเลี่ยงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องป้องกันตัวเอง แต่คนก็จะเลี่ยงไม่ออกจากบ้านอยู่แล้ว แต่ว่ากลับมาที่ปัญหารถติดเนี่ย ผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะพอช่วยได้เลยก็คือการ เอ่อ ทำยังไงให้เราเนี่ยไม่รู้สึกหงุดหงิด หรือไม่รู้สึกอารมณ์เสียไปกับสถานการณ์ที่มันรถติดแบบนี้ใช่ไหมครับ คือผมก็เคยคิดนะว่าหนึ่ง เราต้องไม่คิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาขับรถเหมือนเราก่อนอย่างแรก คือ หนึ่งเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมบางคันขับรถไม่ค่อยถูกใจเราเลย แฉกขวาบ้าง บางทีแบบ เลี้ยวรถไม่เปิดไฟเลี้ยวบ้างอะไรเงี้ย คือมันมีหลายกรณีครับ ทั้งคนที่เขาขับรถไม่ค่อยดีจริงๆ หรือว่าคนที่เขาอาจจะมือใหม่จริงๆก็มีเหมือนกัน บางทีขับรถเงอะเงอะงะงะแบบผมก็เคยนะ บางทีเราไปในที่ที่เราไม่เคยไปใช่ไหม ต่อให้เราเปิด Google Map เนี่ย บางทีเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ขับไม่ถูกอะ มัน มันให้เลี้ยวซอยไหนวะ หรือว่าทางที่ต้องขึ้นมันจะต้องขึ้นทางไหนอะไรเงี้ย บางทีผมก็มีความรู้สึกแบบ เงอะเงอะงะงะเหมือนกันในการขับรถ ดังนั้นอย่างแรกเลยครับ ทำใจให้สบายๆก่อนนะครับ ว่า เฮ้ย คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ขับรถเก่งเหมือนเรา หรือไม่ได้ขับรถสไตล์เดียวกับเราก็เป็นไปได้ ดังนั้น ก็ต้องทำใจครับ รถบนท้องถนนมีมากมายหลายพันหลายหมื่นคัน ดังนั้นจะให้ทุกคนขับถูกใจเรามันก็คงจะยาก ก็ หาอย่างอื่นทำครับ ฟังเพลง ฟังพอดแคสต์นะครับ File not found Podcast อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะฟัง เปิด YouTube อย่างนี้ก็ได้ แต่พยายามอย่าไปดูเนาะ อย่าไปดู เราก็มีสมาธิกับการขับรถของเรา กับอีกเรื่องหนึ่งครับ คือเป็นประเภทที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เคารพกฎจราจร ยกตัวอย่างเช่น การแทรกคอสะพานเนี่ย อันนี้ถือว่าทีเด็ดมากสำหรับผม เป็นอะไรที่แบบผมไม่ชอบเอามากๆเลย คือบางทีเราเราจะเห็นว่าแบบรถเนี่ยมันจอดต่อคิวกันใช่ไหมครับ กำลังขึ้นสะพานหรือว่าจะขึ้นไปที่จุดจุดหนึ่งในแยกแยกหนึ่งก็ได้ มันจะมีรถบางคันนะครับ มักจะมาจอแถวแถวคอสะพานใช่ไหม มาแบบจอแถวแถวทางที่จะต้องไปทางที่เราจะไป ซึ่งมันน่าหงุดหงิดมากครับ เอาจริงๆเห็นผมแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าบางครั้งเราก็ไม่ยอมอ่ะ เราก็ไม่อยากจะยอมแบบเฮ้ย เราแบบเข้าแถวมาครึ่งชั่วโมง โดนคนนี้แบบขับฟืดมาแทรกอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกแบบ ไม่โอเคนะใช่ไหม เออ แต่ว่าในทางหนึ่งครับ วิธีการที่ผมใช้วิธีการในการแบบระงับอารมณ์โกรธแล้วก็ทำใจกับคนกลุ่มนี้ก็คือการที่ผมแค่มองกระจกหลังครับ เรามองกลับไปหรือว่ามองไปที่ข้างหน้าเราเนี่ย เราเห็นคนดีๆ คนที่เขาขับรถ แบบตามกฎตามระเบียบตามจราจรแบบเราเนี่ย เยอะมากๆครับ มันจะมีคนนิสัยไม่ดีที่ไปแทรกคอสะพานอยู่เนี่ย คันสองคันเท่านั้นเอง แต่มันยังมีอีกเป็นสิบสิบคันเลยครับ ที่เขาอยู่หน้าเราแล้วก็อยู่หลังเรา แล้วก็ติดมากับเราเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาก็ยังอดทนได้ ผมก็เชื่อว่าเราก็ยังอดทนได้เหมือนกัน ถ้าเราผันตัวเองไปเป็นคนไม่ดีซะแล้ว แบบไปเป็นคนที่แทรกเองซะแล้ว ผมว่า เราจะเพิ่มปริมาณคนไม่ดีครับ ดังนั้น ถ้าเรารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แล้วเรารู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็อย่าไปทำแบบที่เราไม่ชอบครับ อย่าไปทำแบบที่เรารู้สึกว่า เออ มันไม่ดีเนาะ เราก็ปรับปรุงที่ตัวเองก่อนได้ โอ้ อันนี้ก็ ทางแยกนิดนึงนะครับ อันนี้ถึงจะเป็นช่วงโควิดก็รถก็ยังอยู่ในปริมาณที่เยอะพอสมควร <laughs> อืม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่รู้สึกว่าแบบเอออยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในจังหวัดอะไรก็ตามผมเชื่อว่าตอนนี้ภูเก็ตหรือว่าเชียงใหม่หรือจังหวัดใหญ่ๆหรือจริงๆจังหวัดไม่ใหญ่ก็ได้นะแบบบ้านเกิดของผมเนี่ยก็เป็นจังหวัดเงียบๆจังหวัดหนึ่งครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้รถติดมากเลยทีเดียวเนาะยังไงก็มาแบ่งปันวิธีการในการทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายในการที่จะรถติดก็ได้แต่ว่าอย่างที่ว่าล่ะครับถ้าเกิดรถมันติดมากๆเราก็หาอะไรที่มันมีประโยชน์ทำในรถก็ดีเหมือนกันนะครับเช่นนี่แหละอย่างที่ผมบอกฟังพอดแคสต์หรือว่าฟังเพลงให้มันสบายใจเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยตอนที่เราอยู่ในรถมันก็เป็น ภาคบังคับเนาะไม่ให้เราไปไหนไม่ให้กระเจิงไปไหนเออไหนๆพูดแล้วมันมีอีก moment หนึ่งครับเอาจริงๆตอนที่อยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดกับผมตอนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันจะมีวันหนึ่งที่ปกติเนี่ยพ่อคุณพ่อก็จะขับรถนะครับออกไปเที่ยวในจังหวัดนี่แหละวนไปวนมาอยู่ในเมืองบ้างออกนอกเมืองบ้าง แล้วพี่น้องของผมคุณแม่ผมก็จะอยู่ในรถคือปกติเราใช้ชีวิตกันก็ส่วนมากก็จะต่างคนต่างใช้ใช่ไหมครับแต่ว่าพออยู่ในรถเนี่ยมันเป็นภาคบังคับอ่ะมันเป็นสถานการณ์บังคับที่เฮ้ย ไม่สามารถที่จะหนีออกไปไหนได้ดังนั้นคือทุกคนต้องอยู่ในห้องจำกัดเหมือนกันมันก็จะเกิดการสนทนากันขึ้นครับมันก็จะมีบางทีคุณพ่อก็จะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเราจากที่เคยก้มหน้าเล่นมือถืออยู่ในรถเราก็จะไม่เล่นครับเราก็จะพูดคุยกันเป็น moment family moment แบบดีๆเหมือนกันสำหรับครอบครัวนะครับดังนั้นผมคิดว่าเออสำหรับใครที่ไม่ได้นั่งรถคนเดียวมีคนไปด้วยเฮ้ยนั่นมันคือโอกาสที่ดีมากเลยนะครับในการที่เราจะมีอะไรเนี่ยคุยกันแบบ โฟกัสเออมันไม่ต้องแบบวอกแวกว่าเอ้ยเดี๋ยวเปิด Netflix อยู่เดี๋ยวดู YouTube อยู่เดี๋ยวทำนู่นทำนี่อยู่อยู่ในรถคุยกันเลยมันเป็นห้องปิดมันเป็นเหมือนห้องประชุมสำหรับคนที่อยู่ในรถกับเราเท่านั้นอันนี้อาจจะใช้กับเพื่อนเราใช้กับลูกใช้กับแฟนใช้กับอะไรได้หมดเลยครับใช้กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือใครเนี่ยที่ขับรถคนเดียวแบบผมตอนนี้ขับรถอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้คิดทบทวนตัวเองคือหลายๆครั้งเลยเนี่ยพอเวลาผมเกิดไอเดียอะไรไม่ว่าจะเอาไปใช้ในทำ File Not Found หรือว่าจะใช้ในรายการตัวเองเนี่ยบางครั้งมันจะเกิดไอเดียตอนที่เราขับรถนี่แหละเพราะว่าตาเราเนี่ยครับมันก็จ้องไปข้างหน้าใช่ไหมครับปากเราบางทีเราก็ไม่ได้พูดยกเว้นผมมาทำคลิปเนี้ย <laughs> ก็ต้องพูดอยู่หูเราบางทีก็ฟังเพลงหรือว่าอะไรเนี้ยแต่สมองเราครับมันสามารถที่จะ ทำ multitask ครับคิดอย่างอื่นไปได้ด้วยในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังขับขับรถอยู่ ดังนั้นผมเชื่อว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง moment ดีๆเหมือนกันเนาะที่ทำให้เราเนี่ยได้ไอเดียอะไรใหม่ๆในขณะที่เรากำลังขับรถอ่าผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเป็นช่วงเวลาดีๆในวันที่มันเร่งรีบทุกอย่างดูบีบรัดไปหมดช่วงเวลาที่อยู่ในรถแบบนี้แหละมันก็เป็นเวลาส่วนตัวที่ดีครับที่ทำให้เราจะใช้พักผ่อนก็ได้หรือคิดไอเดียใหม่ๆก็ได้เนาะก็หวังว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีๆสำหรับทุกคนได้นะครับทำให้รู้สึกว่าไม่ต้องขับรถแล้วก็ไปหงุดหงิดไปนั่งคิดถึงว่าเออเราจะถึงปลายทางเมื่อไหร่ก็ขับมันไปเรื่อยๆแล้วครับทำใจไปกับมันทำใจให้มีความสุขเพราะว่าทุกๆวินาทีของคนมันมีคุณค่าเนาะเราไม่อยากจะทำให้มันเป็น ช่วงเวลาที่น่าหงุดหงิดใจไป เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงออฟฟิศแล้วนะครับของ Mission เดี๋ยวก็จะไปอัด Final File Podcast ครับก็ หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ราบรื่นนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนคุยกัน เอาบางทีจริงๆผมขับรถกลับจากที่ทำงานตอนดึกๆก็ง่วงเหมือนกัน ไว้มีโอกาสนะครับ จะ มาชวนคุยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางให้ผมเนาะ เหมือนนั่งข้างๆกันนะครับ จะได้มีเพื่อน คุยกลับบ้านด้วย สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน แล้วอย่าลืมป้องกันตัวเองนะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ดูแลสุขภาพรักษาตัวเองให้ดีๆ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย